มื้อนี้พามาเอาบุญเนาะกับหลวงปู่เนาะติดตามหลวงปู่มาที่ ปั๊มปตท.ผึ้งแดดเนาะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารหลวงปู่เฮ็ดน้ำมนต์เนาะ พอหลวงปู่ทำน้ำมนต์เสร็จหลวงปู่ก็ไปเจิมที่เซเว่นอีเลเว่นเนาะเจ้าของ ปั๊มก็ ยืน ลงกับหลวงปู่ที่ ให้หลวงปู่เจิมเนาะเซเว่นแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ในเซเว่น หลวงปู่ก็เมตตาเข้าไปหลังจากเสร็จจากเซเว่นก็มาที่อเมซอนเนาะ หลวงปู่ก็ จาน ที่ ประตูเนาะของอเมซอนเนาะ จานเจิมเนาะเจ้าของอเมซอน หลวงปู่ก็เจิมหลังจากนั้นก็ประพรมน้ำมนต์ หน้าห้องสำนักงานเนาะของปั๊มปตท.ผึ้งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ประพรมน้ำมนต์แล้วก็เจิมแล้วก็ฉันเพลอนุโมทนาสาธุ